ขอบคุณใจเย็นๆนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับโอ้โห นี่มีป้ายไฟมาแล้วนะครับบ้านฉลามนะครับ วางโอริโอนะครับนุ๊กปาย มากันครบเลยมากันครบเลย นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือสุดยอดนะฮะศิลปิน
เดี๋ยวให้
1 1 7 1 1 1 7
FC น้องนุ๊กไปนั่งโต๊ะก่อนเร็วไม่
7 1
ขออนุญาตนั่งโต๊ะก่อนนะ
1 1 1 7 7 1 1 1 1 7 7
นะครับ ใจเย็นๆ ขออนุญาตใจเย็นๆใจเย็นๆ
7 1 1 2 2 2
เดี๋ยวนั่งโต๊ะก่อนครับนั่งโต๊ะก่อน นั่งโต๊ะก่อนครับใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆ
ขอให้ FC น้องนุ๊กน้องไปนั่งโต๊ะเก้าอี้ก่อนนะครับ
นะใจเย็นๆ
ใจเย็นนะครับใจเย็น
จะ เริ่มการแสดงนะครับ
ตอนนี้
Check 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 1 2 check 1 2 สวัสดีครับสวัสดีครับ check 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 1 2 2 สวัสดีครับสวัสดีครับ check 2 2
Test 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 นะเนาะนะครับขออนุญาตนะครับแฟนคลับนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวขอให้ไปนั่งโต๊ะก่อนเราจะได้ดูกันแบบสบายๆนะครับ นะเห็นใจเพื่อนๆข้างหลังด้วยนะครับข้างหลังก็อยากดูเหมือนเรานี่แหละเนาะใจเย็นๆ
โอ้ เพื่อนๆข้างหลังก็มองไม่เห็นนะฮะ
นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
สำหรับหน้าเวทีนะครับ
ซึ่ง เอาประกาศอีกนิดนึงนะฮะขอความร่วมมือนะครับถ้า FC ไม่กลับไปนั่งโต๊ะ คอนเสิร์ตก็จะไม่มีการแสดง นุ่มจัง
คนก็จะได้ตอนนี้เราไปคอนเสิร์ต น่าจะหลายที่แล้วแหละนะครับคนครึ่งค่อนประเทศน่าจะรู้แล้วแหละว่าปายเขาก็รักนุกเหมือนกัน
อะไรนะ
อยากให้ทุกคนช่วยร้องผลงานเพลงนี้ฮะซิงเกิลใหม่ของนุกเอง ตอนนี้น่าจะ90 กว่าล้านแล้วแหละ
โอ้ ผมมีไฟขัดหนาวอ่ะ
คือจะโชคชะตากำลังเล่นโต เหตุที่เฮาสองคนคือทาง